อร่อยจึ้ง Special ที่เจแปนค่ะ
วาย
เยิ้ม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 
หวานมาก
ถูกไหม เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะ อร่อย ว้ายแกดูควัน
จูไม่เคยกินกุ้งหวานขนาดนี้มาก่อน
หวานจริง ดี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 
ป้า
ดีมาก สวัสดีจ้า กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสุดเซ็กซี่สุดซ่านะคะ กับมื้อแรกในโตเกีย
ว้าว
ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชินจูกุค่ะเพื่อนๆย่านคาบุกิโจนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่มิวกี้อยากกินมาหลายปีมากแล้ว ครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
อ่า
แล้วก็จำได้ว่าตอนที่มากินน่ะ คือ คิดแค่ว่าเดินผ่านทุกวันทำไมไม่กินมากินวันสุดท้ายที่กลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาอร่อยจึ้ง Special ที่เจแปนค่ะ วันนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเข้าไปเลยค่ะ
เพื่อนๆดูนะคะ ชื่อร้าน
ดูชื่อร้านเอา
เดี๋ยววันนี้จะสั่งให้เพื่อนๆแบบจัดเต็มเลยนะคะ สั่งเผื่อโต๊ะข้างๆไปเลย
เอ้ย
วันนี้ไม่เมาไม่กลับบ้าน
เอ้ย
ก็อาหารนี้ก็จะเป็นแบบประมาณแบบ มีทุกอย่างแบบ ซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาจริงๆนะมาญี่ปุ่นก็ต้องกินซีฟู้ดนะซีฟู้ดเขาอร่อย
อ่า
เซตนี้ต้องเข้าเลยเนี่ย
14 item เซ็ตแค่
15,000เราเซตตัวแม่
จัดไป
ไปตัวมัมที่นี่นะคะจะต้องสแกนออเดอร์เท่านั้น มีปะ
จิ้มเลย
เดี๋ยวดูเจสั่งนะจ๊ะ น้องน้องน้องหนูหนู
เออ ฟังไว้หรอ
ดูไว้นะจ๊ะ
ยังไม่เสร็จนะคะ ผ่านไปประมาณ10 นาทีก็ยังคงสั่งอยู่
เป็นอะไรไม่
สั่งไว้กี่อย่างคะ
เดี๋ยวเจอเลยอย่ามาถาม
แล้วมากันกี่คนคะ
3 คน
มาสั่งเล่นๆเบื้องต้น
คือเราทำรายการอาหารน่ะ เราจะมาสั่งกระจอกกระแจกอะอย่าสั่ง
เออ
เสียเวลากลับบ้านเถอะ
เออ ตัวจริง
ว้ายอันนี้คือซุป โอเค
คือถ้ามาญี่ปุ่นร้านอาหารที่พี่กี้แนะนำนี่คือร้านอะไรบ้างคะ
ไม่รู้จักชื่อสักร้าน
เย็นเคปเย็น
ฮานาดงฮานาดงต้องกินเลย เคปเย็นซีฟู้ดปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยต้องเดินมาเราต้องกิน ปลาหมึกไม่ดีก็คือแบบ
เป็นไงบ้าง มันคือปลาหมึกอะไรคะอันเนี้ย
เขาเรียกว่าแบบเหมือนแบบปลาหมึกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปลาร้าบ้านเรานะ
เนี่ย
มีความเค็มเปรี้ยว วาย วายคุณแม่ วายแต่เนี้ยไม่มีที่ไม่เราสั่งมา15
เนี่ย
อย่างอันนี้มากี่อย่างเอง
ได้เองเตรียมก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ปลาหมึกค่ะ เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยจึ้งไหมจ๊ะ
มาก
ร้านนี้ดีจริง
อยู่คนแบบเนาะ ไอ้สาลายข้าวมาละ
ขอชิมอันนี้หน่อยสาหร่ายพวงองุ่นมันกินกับซอสที่นี่มันจะยังไงเพราะเราชอบไปกินกันที่ภูเก็ตมาก อร่อย
จึ้งไหม
ก็จึงมันสดมากมึงลอง
เฮ้ยคือคนละรสชาติกับที่เรากินที่ไทยแต่ว่าอร่อย
มันเย็นๆ
อืม
เหมือนมันมาจากน้ำเย็นอะ
อร่อยมาก
มา จะบอกว่าที่นี่เป็นคานิ ที่อร่อยมาก
เยิ้ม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 
ดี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 
ป้า
ดีมากอร่อยทุกอย่างตอนนี้ที่กินมายังไม่มีอะไรที่ไม่ถูกต้อง กดได้ไหม นี่ฉันกินกับอีกนิดนึงคือเธอกินอันนี้กับข้าวใช่ปะฉันกินเปล่า
ไม่เลี่ยนหรอกมิกกี้
สั่งเพิ่มอีกสองอันนี้เลยไม่รู้หอยอะไรอ่ะว้ายแกดูควัน
จริง เลิศ
หอยเชลล์จ้า
ไม่จบไม่สิ้น ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเป่าฮือปะ แต่ว่ามันคือเป่าฮือนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ว่าถูกไหมที่เข้าใจ
ถูกไหมที่เราเข้าใจกัน เออถ้าเขาเป่าฮือเลยอ่ะ อร่อย
กงกง
คือเด้งมาก
หวานมาก
คือไม่เคยกินกุ้งหวานอะ
มาก่อนหวานจริง มาแล้วจ้าตัว finale แกถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดคนเข้าเรามาก I order just one
เทส
อ๋อ
<laughs>
special set ไปอีกกูกินกี่วันหมดอ๋อ
จ้า
sorry แงะนี่ หวานมากถูกต้องมากนี่มือแรก
ถูกไหม ถูกไหม
หวานแบบที่สั่งปูหวานมาค่ะน้องค่ะข้าวค่ะในเซต ข้าวสามเหลี่ยม Excuse me, actually we have like the rice, yeah, but we don't have จำได้นะคะอย่าถึงเมาก็จำได้ สุดดีมากเนาะ สบายท้องอ่ะแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้าวมิโซะมาโมมา
ข้าวข้าว ข้างในเป็นปูและมิโซะ
เขี่ยทิ้งกันดิ ปูมิโซะของเรา แกฉันว่ารส
มีความรู้สึกที่ แปลกใหม่
อร่อยพอ ตรงกลางที่เยิ้มๆอ่ะมันปูค่ะกุ้งอ่ะ อร่อยอ่ะ สรุปนะ ไม่มีอะไรผิดพลาดร้านเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะพยายามแบบหาอะไรแปะให้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คนต่อคิวข้างนอกฉ่ำหนาวคนก็ต่อคิว แล้วก็คืออร่อยทุกอย่างปูหวานมาก แล้วก็พวกหอยอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้จักเลยนะว่าคือหอยอะไรเขาก็ไม่ได้มาอธิบายนะ แต่ก็คืออร่อยทุกอย่างแล้วก็สดทุกอย่างค่ะ ดีมาก เนี่ย
ฮะว้าว ว้าว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
From Thailand.
Thailand. Minnie, Minnie, G Idol Minnie.
อ๋อ you like Minnie? I like มินนี่
มินนี่มินนี่